โอเคขอบคุณมากขึ้นมามีจักรยานคันหนึ่งให้กูอุ่นใจขึ้นเยอะ
ไม่ปั่นไปเอารถค่ะ
อุ่นใจขึ้นเยอะ ตรึงตรึงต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 รึงตึงตึงตรึงตึงตึง
แต่ติดตลกไปแล้วฮะ
ก็มันยิงกันละ เฮ้ยไอ้ชมไอ้เนี่ย
ได้
ทิปไลน์เนี่ยเฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยมา
เนาะ
อะไรวะ
แน
ใช่ครับน้อง่
หนีร้อนมาเพิ่งเย็นเหรอ <laughs> หนีร้อนมาเพิ่งเย็น
อ่ะไงต่อนะ
มาถ้ายิงไปสักครู่นี้
ถ้าครูอะนะ 1 2 3
น้องนอนเจ็บ
400
เฮ้ยไอ้บอส
อะไร
มึงลองต่อยน้องดิที่มีเสียงเลือดกระเชาะด้วย
จะใช่ได้ยินไหมเนี่ย
เฮีย มาสุดท้ายเข้าหัว
รัวชุดสามมัดตัดลำตัว
เดี๋ยวชุดสามมาตัด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยิงแม่งเลย
ยิงยัง ขวาน็อกฮะ
<laughs> น็อกน็อกน็อก รถน็อกรถน็อก
เฮ้ยปืนลิงก์ปะวะ
อุ้ยลิงเฮียลิง โอ้ลิงโอ้ my god
ตาลบหาที่ลบตาหาที่ลบ
<laughs> เขาเห็นแล้วเขากำลังอะ
ตามให้มึง
สวยเอ้าอ๋อซ้ำเนี่ย <laughs> ดีกว่าตาย
โดนหนึ่งตาย
สวย
เอ็ดช็อต
เฮียไม่เห็นไม่เห็น
เหี้ยลิง ทีโหดไส้เลื่อนละ แล้วมันโดนหัวมันยังไม่เปลี่ยนหัวเหรอ ถ้ามันโดนไปเดียวอ๋อไม่โดนหัวเลือดไม่เต็ม
ไม่โดนหัว
เอาลิงเอาลิงมาเอาลิงมา
ไม่เอา มันยิงไปแล้วไม่อยากเล่น
เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่เอา เล่นไปหน่อยเดียว
โอ้เสียดายของ เหี้ยเล่นหนึ่งก็ได้วะ กินไม่โดนหัวบอสยายอ่ะเข้าหัวไม่จับไปละยิงทิ้งแม่งเลยจนแม่ง มีคนบอกว่าไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะ
มีจอดตรงนี้กูก็ตายอ่ะ
<laughs> กูกลัวมันจะไม่เหี้ยนี่เลย
เหี้ยแล้วมาจอดเหี้ยอะไรอย่างงี้อ่ะ <laughs> ถ้ามึงกลัวว่ามีอ่ะ
<laughs>
ยิงแม่ง
ไม่ไหวละไอ้เหี้ย ขอเช็คบ้านแป๊บ เพื่อความสงบสุขของมวลมนุษย์
ไม่มีเติมในหมวก
ถ้ามียา ยังไม่ยิงก็สองกูเหลือครึ่งตัวเฮีย เดี๋ยวบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์ เฮ้ยวัดนะมีคุณหก
มีแค่คนหกอยู่
เฮ้ยเฮียมึงแม่งปฏิเสธกูทุกอันเลยวะ ใช่ไหม มาสะอาดมาสะอาด เฮ้ย ไป
ตอนนี้มีรถจอด
ใคร นอ น้องเราในใครกันนอ
เจาะยางแม่งก่อนแล้วกัน เสียงเหี้ยอะไรวะอ๋อ
เอ้าทำไมไม่ค้างอ่ะ
นี่มันอยู่นี่ วิ่งสุด
มันไม่โผล่หัวเลยเหรอ เฮ้ย จากไหนอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยปิง
ไม่มีคนโดดรถมาตรงนี้
เน็ต ตัวกูนิ่งมาคอนเน็กไอ้ต้า ดีไหมไอ้ เหี้ยตัวกูยืนนิ่งสมกทิ้งไว้ได้ปะกูเห็นคนขยับแต่กูมาละกูยิ้มหมดกับเดียว
น็อก ตายซ้ำ
รีบรัดก็รีบรัดมันมีคนจะซ้ำมันอะ
กระสุนหมดกระสุนกูหมดแล้ว
ใครวะใครมันยิงมาวะ
ไม่รู้จะดีมากูหมดละไม่มีให้เล่นละเฮีย อยากจะไปดูศพมันนะแต่มันมีคนยิงมาเมื่อกี้ ไม่กูอะ
มาดูบ้าน เหี้ยมันยิงมันพยายามจะลัดศพมึงด้วยนะ
มีไหม sniper ก็ได้ในบ้านอะ sniper ก็ได้ลูก sniper ไม่พ่อยลูก เฮ้ยมีรถเข้าบ้านบอกว่า
ยังไม่มีใครเอาอะไรหรอก
ไม่เหมือนจะมีรถไปชาร์จบ้านแบบ
ผมยิงแล้วหน้าต่างเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปโดนหลังบ้านโดนยิง หลังบ้านชุดใหม่
กูข้างหลังเรามาเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีรถส้มบอสบอสมีรถส้ม
อุ้ยเหี้ย
เพิ่งเห็น
เฉียวหัวกูย้อนลงพอดี ระเบิดใครอะ
กู
ไม่โดนตามไหม ตามมา มันออกขวา ตามมัน ขวา ไหนวะ
จอดเปล่าขวามือ
นี่
เฮ้ยทางหน้ามีรถชิม มึงเลยมาแล้วเปล่า ไม่ได้แล้ว
อยู่ขวานี่ไงเจอแล้ว อ๋อรถต้องพังอ่ะ เจ็บ
เฮ้ยมีคนถอยวะถอย
เออขวา น็อก ลองทีหนึ่งลองทีหนึ่ง 5 หมวก 3 7มีที่ซ่อมปะ
ไม่มี เดียวเดียวหรอวะ
เจ็ดยังเยอะไอ้เหี้ยเนี่ย
มันมาตัวเดียวหรอวะ บอกให้ถอยบอลแม่งพุ่งชนเลย
ไปไง
เชี่ยคอยโบวะ เอ๊ะตอนแรกก็เล่นที่โล่งๆทำไมมันอยู่ในบ้านเฉยหรอวะ เล่นยากละ
อยู่ในโรงพยาบาลปะ เดี๋ยวครับ ถ้า น่าจะดีมาก รอเนี่ยแหละ เผื่อวงบีบไปทางอื่นมันวิ่งแล้วเราก็ตัดมันไง ใช่ไหม
มันบีอยู่แล้วระวง
เนี่ยมาละ ดู เวฟไอสัตว์
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็วิ่ง ยิงที่สองตี้มันอยู่คนละตึกกันนี่หว่า ย่อง control ย่อง control เลยไม่ต้องใจเย็นๆไม่เดินย่องๆอย่างนี้
มันทันแล้วบอก control ว่าย่องเพื่ออะไรในเมื่อแม่งก็ได้ยินอยู่
มันจะเบาขึ้นเนี่ย หันกระแทกเมาส์ไอ้สัตว์เลย
ไม่มีประโยชน์เลยที่ย่องมา บอกกูให้ย่อง
ปึ้ง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เพื่อ
เดี๋ยวมันก็วิ่งไอ้เหี้ยรอกัน มาแล้วชั้นหนึ่ง นี่เด้งเข้าไป ตักรอ ลงมาแล้วนะจ๊ะ อ้อมมาวะ ไปไหม
โหโล่งๆโล่งๆเลยเฮีย
ไปอยู่ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
บอยไปหลงเกาะ
ไปไหนวะ ซ้ายสโมก
ตาย
ซ้ายต้องจะซ้ายวะ วิ่งตามที่ข้างหลังอยู่นะ น็อกตรงนี้ ถ้ากูไม่มีอะไรแล้วอะถ้ากูมีระเบิดกูจะอาจจะพาใส่สโมกเกี่ยวได้
ข้างหน้าเราห้องเกาะ ปล่อยเราห้องเกาะไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย
ว้า มันจะโมกก็ยิงไปเถอะ ยิงไปเลยจ้า โอ้ยโอ้ยซับกูด้วย โอ้เยี่ยมสุดยอดไปเลย โอ้นี่ครับ โอ้ไอ้ดำๆตรงนี้ว่ะ สุดยอดไปเลย ซ้ายมือมึงเลยว่ะตาวิ่งไปเอาได้ เลยเยอะ จะตายแล้ว ถึงปะวะกูคันถึง ยุ้งฉางไหม มึงว่ากูถึงไหมหรือมึงอุ้มไหม ได้อยู่ต้าได้อยู่ต้ากูกระดึ๊บไปได้แต่มัน5 วิว่ะ มีจักรยานอยู่นะ มึงไปเอากรอบไหมต้าข้างหน้า อุ้ย2-2นี่ว่ะ เอากรอบมากูลดความยาก จอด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  น้องหนึ่ง คนหนึ่งไม่รู้
เหนื่อยรถ
ขับรถโอเคไประวังระวัง ลงชนลงชน ลงแล้ว ใจเย็นวงวีบันวงวีบันเล่นเล่นค่อยๆเล่น อีกกระสุน ตาลอง
โอ้โห
โอ้เจ็บนั่นนะมันก็สามตัด แล้วมึง
<laughs>